สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะจะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้ดูนะคะ ซึ่งเป็นลุคแบบว่าง่ายๆ everyday look แต่งได้ทุกวันนะคะ เป็นลุคแบบว่าปากแดงๆ แล้วก็ตาก็จะแบบว่า คมๆนิดนึงนะคะ แต่งง่ายมากใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ก็ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาลงรองพื้นเลยนะคะ ก็เทลงมาที่มือก่อนเลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็เอามาทาลงที่หน้านะคะ คือปกติเวลาใช้รองพื้นบางอย่างอะจะรู้สึกเหมือนแบบอยากรีบเช็ดออกให้เร็วที่สุดอะแต่อันนี้คือแบบไม่รู้สึกเลยอะมันเบามาก แล้วมันก็เกลี่ยง่ายด้วย อ๋อลืมบอกว่าอันนี้ลงสกินแคร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่ลงมอยเจอไรเซอร์อย่างเดียวให้หน้ามันชุ่มชื้นเวลาลงรองพื้นมันก็จะแบบรองพื้นติดมากขึ้นนะคะ เห็นป่ะเกลี่ยโคตรง่ายเลย มีรอยสิวที่หน้าผาก ทำไมชอบมองที่หน้าจอต้องมองที่เลนส์สิวที่หน้าผาก แต่ว่าหน้าผากมันเข้มกว่าผิวหน้าก็เลยไม่ค่อยลงที่หน้าผากเท่าไหร่ ไม่งั้นมันจะดูแบบเทาๆ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลงแค่ชั้นเดียวก็พอ เพราะว่าไม่อยากให้มันหนา ไม่ชอบหนาๆ อ๋ออย่าลืมเอามาลงตรงนี้ด้วยนะ หน้ากับคอมันจะได้แบบไม่แตกต่างกัน ใช้ประมาณหนึ่งหยดแบบไม่ถึงเหรียญบาทอะก็ทาได้ทั่วหน้าเลย โอเค รองพื้นเสร็จแล้วทำงานผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ คือต่อมาก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ก็ลงไปที่ใต้ตานะคะ ค่อยๆลง เพิ่มไปทีละ layer ขอโทษค่ะ เมื่อกี้ลืมดูว่าไอ้นี้มันแบบไปโฟกัสกล้องแล้วกล้องก็ทำให้ หน้าเบลอ คือที่บอกว่าให้ลงทีละ layer เพราะว่ามันจะดูแบบ cakey อะลงแบบจุดที่เรามีปัญหาที่หน้านะคะ ไม่ต้องลงเยอะแบบลงนิดเดียวก็พอ We don't need to be perfect to be perfect. คอนซีลเลอร์นี้นะคะ ดีมาก คือใช้เป็นรองพื้นก็ได้ แล้วมันก็แบบ ปกปิดระดับสิบ แล้วเราก็จะมาขอลงอีกหนึ่ง layer นะคะ ที่ใต้ตา เพราะว่าเป็นคนใต้ตาดำมากอะแล้วคือเวลาไม่แต่งหน้าใช่ปะคนก็จะแบบ did you fucking sleep แบบได้นอนไหมเมื่อคืน หรือว่าแบบทำไมใต้ตาดำจัง กูก็ไม่รู้อะถ้ากูรู้กูก็หาวิธีแก้ไขแล้วมึงก็ไม่ต้องมาถามกูแล้วล่ะ <laughs> ขอโทษนะคะ จะแบบ aggressive นิดนึง งานผิวก็เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเขียน อายแชโดว์ นะคะ เอามาแค่แบบให้มันดูมีมิติขึ้นมานิดนึงก็พอนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ชั้นล่างด้วยให้ตาดูโตๆ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็เอาอันนี้มาไล่ดั้งเลย โอเค แล้วก็ ปัดแก้มใช้เป็นอันนี้นะคะ <laughs> แบบสภาพใช้มานานมากแบบ หลายปีแล้วอะจริงๆ แล้วมันก็แบบดีมาก สีมันดีมาก แล้วมันก็ติดทนอยู่นะ แล้วก็ถูกด้วย ปัดขึ้นแบบนี้มันจะทำให้หน้าเราดูแบบ เฉียวๆ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะทาปากแดงใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นตากับ <laughs> ตากับแก้มเราต้องเบาๆ แล้วก็เอามาปัดตรงนี้นิดนึง ให้มันดูแบบว่าคิ้วๆ ใต้ตานิดนึง เสร็จปุ๊บเราก็จะมา ดัดขนตานะคะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน contour บรอนเซอร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวลืม ต่อมาเราก็จะมาดัดขนตานะคะ ดัดตั้งแต่โคนก็มาจนถึงตรงกลางๆนะคะ มันจะทำให้ขนตางอน แล้วเราก็จะมาปัดมาสคาร่าเลยนะคะ ปัดมาสคาร่าเทคนิคนะคะ มันงอนๆใช่ปะก็เอามาแตะที่ขนตาแบบนี้นะคะ ขนตากดแล้วก็แบบดันดันดันขึ้นไปแบบนี้ ตรงหางตานะคะ ก็จะเอามาดันขึ้นมาแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ เอามาย้ำตรงปลายอีกหนึ่งที โอเค ก็ปัดขนตาเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมาปัดคิ้วเลยนะคะ คือถ้าเราจะทาปากแดงใช่ปะ คือส่วนอื่นของหน้าเราจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคิ้วเราก็จะใช้แค่มาสคาร่านะคะ มาปัดคิ้วนะคะ ให้คิ้วตั้งๆ เพื่อให้ขนตาเรานะคะงอนนานขึ้น หลังจากปัดมาสคาร่าไปแล้ว ดัดขนตาอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็เอาที่ดัดขนตามาดัดตรงกลางขนตาอีกหนึ่งรอบนะคะ เราก็จะได้ขนตาที่แบบงอนมาก Oh my god เห็นไหม ถ้าอยากให้ตาดูโตมากขึ้นนะคะ เราก็จะเอามาสคาร่านะคะ มาปัด ขนตาล่างด้วยนะคะ แต่ว่ามาสคาร่าปัดขนตาล่างนะคะ ต้องใช้มาสคาร่าที่มันกันน้ำนะ ไม่งั้นมันจะเลอะได้ง่ายนะคะ แค่นี้ตาเราก็จะแบบว่าดูโตขึ้นมาแล้วนะคะ โอเค ต่อมาเราจะมาเกือบอย่างสุดท้ายนะคะ อันนี้อีกหนึ่งอย่างแล้วเราก็จะมา กรีดตาแบบว่าข้างในอีกนิดนึงนะคะ ให้ตามันดูแบบคมๆ โอเค เราก็จะมาลิปสีแดงนะคะ มาทา ปาก มันเป็น everyday look ใช่ป่ะ เราก็จะไม่ลงแบบเข้มมาก แล้วก็ใช้มือเกลี่ยๆนะคะ มันก็อาจจะดูแบบเป็นเรนูนิดนึงนะคะ แต่ว่า who cares ต่อมาเราก็จะมากรีดตานิดนึงนะคะ อันนี้ใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะไม่ชอบอะไรที่มันแบบดูเข้มเกินไป เราก็จะมากรีด <laughs> ข้างในอะค่ะ คือแบบไม่มีมือถืออีกข้างนึงอะ Oh my god, how am I gonna do this? เดี๋ยวขอไปกรีดแป๊บนึงนะคะ โอเค อันนี้เราก็แบบว่ากรีดขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบเฉียวๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ Everyday Red Lips ปากแดงตาคมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเค ก็ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย